สวัสดีพี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คนเนาะ เป็นจังได๋ฮานอยวันที่ 8 บ่เป็นท่าเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 7 ก็เข้าสุดๆ แต่ผลมาหลุดมายั่ง แต่ว่าบ่หลุดดอกพี่น้อง บ่หลุดคือมื้อสองสามมื้อก่อน บ่หลุดหมดคือสองสามมื้อก่อน ได้น้อยเดียว บ่เป็นท่าปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ขออภัย ขออภัย คือว่าละพี่น้อง มันเป็นเลขคำนวณ ก็คำนวณออกมามันก็เอาไปแล้วมันก็บ่เข้า ก็คำนวณมามันก็ว่าเอาคักๆ ละ มันก็หลุดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่พี่น้อง หลุดก็บ่หลุดโดนดอกของปู่ กลับขึ้นมาคือเก่านั่นล่ะ ฮานอยวันที่ 8 ก็ได้น้อยเดียวคือเฉพาะกิจ บางคนก็ว่าเล่นบ่เข้า เล่นเฉพาะกิจเล่นบ่ได้เพิ่นว่า อันพิเศษปกติ VIP ไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย หลุดไปหมดเลย ให้มันไปเที่ยวกันบุ บ่ทันมาเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ มื้อนี้คือสิบ่ไปเที่ยวดอก วันที่ 9 มีลาวพัฒนานำเด้ มื้อนี้มาขึ้นมาแข่งลาวพัฒนาบ่ ฮานอยนี่ ต้องขึ้นมาแข่งนะ ลาวพัฒนามาแล้ว ทบทวนมื้อที่ผ่านมาวันที่ 8 เด้อพี่น้องเด้อ ที่ผ่านมา ฮานอยวันที่ 8 สิงหาคม เฉพาะกิจจับคู่ 70 97 95 90 วิ่ง 70 ได้ 7 อยู่พี่น้อง เข้า 7 อยู่ ได้ 17 พิเศษจับคู่ 38 34 12 84 84 หลุด 12 48 ไหม หลุด พิเศษหลุดพี่น้อง ปกติจับคู่ 45 58 38 43 วิ่ง 45 กลมเล่น 45 รอง 43 กะหลุดพี่น้อง หลุด ลาว VIP เอ้ย นอย VIP ลงแต่ลาวกับนอยนี่ เพราะมันหลุดอยู่บ่เซาเลย ลงแต่ความบอก VIP 67 34 90 30 หลุดพี่น้อง แต่พี่น้องเอาตัวสำรองกันเข้าอยู่คือ3พี่น้อง ตัวสำรอง3กับ0มันว่า นี่แหละปู่ว่าเอา ของ VIP มันไปคนละทาง คันหลุดก็คือหลุด ก็ได้ตัวสำรองเนาะพี่น้องเนาะ ผิดตัวตั้ง นี่แหละมันมาสองขั้วมันตัดสินใจยาก จักสิเอาขั้วใดก็เลยเอาสองขั้วมา ระหว่าง6กับ3มันบ่มาตัวเดียวกัน มันบ่มาในขั้วใกล้กันเนาะพี่น้องเนาะเอาไหมเอาไหมพี่น้อง อย่าเสียใจกู้มื้อนี้ละมัน ได้น้อยหนึ่งอยู่บ่ถึงกับหลุดไปได้อยู่เดินได้อยู่ มาว่ากันไหม ฮานอยเฉพาะกิจ จับคู่ เฉพาะกิจจับคู่ เฉพาะกิจจับคู่ 84 84 5 5 6 5 6 28 28 54 54 วิ่ง วิ่ง 84 84วิ่ง วิ่ง84วิ่ง84กลมเด่น เน้น84ร่อง54ร่อง54พิเศษ พิเศษ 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 จับคู่ 75 75 45 45 12 12 95 95 วิ่ง วิ่ง 75 75 วิ่ง 75 วิ่ง 75 วิ่ง รอง 95 ปกติ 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 จับคู่ 93 93 96 96 72 72 92 วิ่ง วิ่ง 93 วิ่ง 93 วิ่ง วิ่ง 9 วิ่ง 3 กลมเด่นกลมเน้น 9 กับ 3 รอง 9 กับ 2 VIP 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 จับคู่ 65 65 76 76 23 23 96 วิ่ง 65 วิ่ง 65 กลมเด่น 65 เน้น 65 รอง 96 ปู่ขุน วันนี้บ่ลงเบอร์โทรศัพท์พี่น้อง ปู่ขุน บ่ลงเบอร์ไลน์ สิฮู้จักหลายคนน่ะที่เนาะ เบอร์ก็ได้ ตั้งดีๆ กันบัดงามๆ กัน เอียงๆ อยู่ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ได้ ฮานอย วันที่ 8 ได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันที่ 9 แก้มือ แก้มือ แต่เก่าขันเหรียญอันหนึ่งมันมาสี่แล้วเด้ มาสี่มาหกไปแล้วเด้พี่น้อง มาให้เฮาหนักๆ แล้วเด้ แต่เก่าที่ผ่านมาที่จำได้เนาะ เอามื้อนี้กะ วันที่ 9 เด้อพี่น้องเด้อ มื้อแลงก็รวยแล้ว 4 โมงครึ่งเริ่มรวยกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจวันที่ 9 สิงหาคม 2566 จับคู่ 84 56 28 54 วิ่ง 84 กลมเด่น 84 รอง 54 พิเศษ จับคู่ 75 45 12 95 75 95 75 วิ่ง 75 กลมเด่น 75 รอง 95 ปกติ จับคู่ 93 96 72 92 วิ่ง 93 กลมเด่น 93 รอง 92 ลาว VIP จับคู่ 65 76 23 96 วิ่ง 65 กลมเด่น 65 รอง 96 เอาแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้แคปไว้ เพื่อบัดสิเบิ่งฮอดยามมามันสิหาบ่เห็น สิหายาก แคปไว้เลย ถึงเวลามาก็เปิดเบิ่งก็จัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องได้ไปค้นเล่น ค้นหาอีก แคปไว้เลยหน้าจอ แคปหน้าจอไว้ได้เห็นเลย เปิดเบิ่งเลย ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาด ผิดพลาดของปู่ขุนกับผิดบ่โดนดอก ผิดทีเดียวรอบเดียวไปจังซั่นละ 10 กับผิดหนึ่งไปจังซี่ล่ะ บ่ขาดทุนดอก ให้พี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนผู้ใดมาติดตาม ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนเด้อ เงินทองเต็มกระเป๋ากันทุกผู้ทุกคน มีเงินใช้ในครอบครัวสู่ผู้สู่คน ปีใหม่ให้ได้ป้ายแดงเด้อพี่น้องเด้อ ให้ร่ำให้รวย อย่าเจ็บอย่าจนกัน พ้อกันใหม่ชุดต่อไป สวัสดี